สวัสดีครับ วันนี้ร้าน GTR Bike จักรยานคลองสี่ มาเสนอจักรยาน Tin X นะครับ เป็นเสือภูเขาเด็กนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ20 นิ้วนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆ ปั่นออกกำลังกายนะครับ สำหรับเกียร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบใช้กดเอานะครับ เฟรมเป็นเฟรมเหล็กนะครับ มีโช้คนะครับ แล้วก็มีดิสด้วยนะครับ หลังนะครับ มีดิสเบรกล้อ20 นิ้วยางใหญ่นะครับ ขี่นุ่มสบาย สำหรับท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ GTR Bike 0802515885 นะครับ ร้านจักรยานคลองสี่นะครับ อยู่ที่หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตหมู่บ้านสุภาลัยบุรีนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ